นี่สวัสดีครับ FC ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบายบาย แม่ดีมาสวัสดีครับแม่ยัง
แม่สวัสดีครับ
<laughs> เพราะแม่ ไปเด็กๆไปโรงเรียนกันแล้วนะ FC กิจวัตรประจำวันของเอกกี้ซียูนะครับ ก่อนจะไปทำงานก็ ไปส่งกัปตันนะ FC แล้วก็เฮงเจีย เพื่อที่จะไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นปุ้ยเขาก็จะไปรับเฮงนะ FC นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า FC นะตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่ที่ ตอนข้ามนี่ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่า น้องหมาโดนรถ เฉี่ยวชน ไปหลายตัวแล้วนะครับ เมื่อวานก็สดๆร้อนๆนะครับ โดนไปหนึ่งตัวเมื่อวานนะครับ นะคราบยังเห็นอยู่เลยนะ FC นะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้เป็นจุดข้ามทาง ดูรถนะฮะ รอก่อนนะครับ ช่วงเช้าๆเนาะคนก็ไปทำงานนะครับรถก็จะเยอะหน่อยนะทุกท่าน รถจะเยอะหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะต้อง รอให้รถไปหมด หมดแล้วหรือยัง อ้าวโอเค อึ๊บ ข้ามทางสำเร็จแล้ว FC เดินทางนี่ก็บรรยากาศหน้าวัดนะพระเณรก็ กวาดวัดลานวัดนะทุกท่าน เสียงอะไรเอ่ย เสียงรถบรรทุกเหรอ โอ้ เนี่ย เป็นวัดที่ก่อนเดินทางไปถึงโรงเรียนนู่นไงรถบรรทุกอยู่ข้างในโน่น วันนี้แดดออกอากาศสดใส FC ทุกท่าน สดใสมากๆเลยนะฮะดูพระอาทิตย์เริ่มขึ้น ถือว่าเป็นแดดแรกในรอบ สัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ เป็นแดดแรกที่ดูแล้วก็ ดูมีความหวังนะครับแสงแดดนี่ดูแล้วมีความหวังสดใสก็ว่ากันไปนี่ฮะร้านค้าประจำ ของเด็กๆหน้าโรงเรียนนะ FC ท่านเดี๋ยวตอนนี้จะเข้าไปใน โรงเรียนแล้ว FC เนาะ ไปแล้ว FC บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วก็สังเกตเครื่องแต่งกายตัวเองหน่อยค่ะ
นี่นะฮะ FC ไปส่งเด็กๆมาแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ สู่จุดข้ามถนน กลับบ้านเราอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกท่าน ศาลาหลังเก่ายังเฝ้ารอเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยรอรถก่อนเด้อพี่น้องโล่งดี ไป เฝ้าแล้วก็ไป FC ทุกท่าน กลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปทำงานนะ FC วันนี้แดดสว่างมากเลย คงจะทำงานได้สบายๆและที่สำคัญ เราจะทำงานก่ออิฐก่อปูน อยู่ในร่มก็น่าจะโอเคอยู่นะครับวันนี้เนาะ นะฮะน่าจะแบบว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อึ๊บอ้าว ได้กลับมาสู่บริเวณบ้านเรา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ FC สวัสดีครับ